คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งคำพูดหรือว่าความคิดของตัวเองเป็นเหมือนกับศัตรูที่คอยฉุดรั้งคุณเอาไว้ การดูถูกตัวเองและลดคุณค่าในสิ่งที่คุณมีนั้น ไม่เพียงแต่ทำลายความมั่นใจ แต่ยังปัดโอกาสให้คุณเติบโตด้วย ในคลิปนี้จะเป็นบทเรียนที่จะช่วยให้คุณหยุดทำร้ายตัวเอง และเริ่มต้นมองเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ข้อ 1 หยุดคิดว่าคุณไม่ดีพอ ความเชื่อว่าคุณไม่ดีพอนั้น คือการบั่นทอนตัวเอง เช่น การไม่กล้าสมัครงานที่ต้องการ เพราะคิดว่าคุณสมบัติตัวเองนั้นก็ยังไม่เหมาะสม ไม่กล้าทำบางสิ่งเพราะคิดว่าตัวเองยังไม่ดีพอ อย่าลืมนะครับว่าคุณค่าของคุณนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบ จำไว้ว่าเราทุกคนนั้นก็ต่างที่จะมีจุดแข็งในตัวเอง ที่เราควรจะโฟกัสมากกว่าที่จะโฟกัสจุดอ่อนนะครับ การพัฒนาตัวเองคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ความกล้าคือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง ข้อ 2 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้นทำให้คุณมองข้ามสิ่งที่ดีในตัวเอง เช่น การอิจฉาเพื่อนที่มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิตที่สำเร็จ ทุกคนนั้นก็ต่างมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน บางคนสำเร็จเร็วกว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะสำเร็จตลอดไป และถ้าเขาสำเร็จมากกว่าก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะสำเร็จน้อยกว่า เรื่องของความสำเร็จนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันกับใคร แต่มันก็คือตัวฉันนี่แหละประสบความสำเร็จ การโฟกัสที่ตัวคุณเองเท่านั้น จะช่วยให้คุณพัฒนามากขึ้น แถมยังรักษากำลังใจตัวเองได้เป็นอย่างดี คุณค่าในตัวคุณนั้นไม่ได้ลดลง เพราะความสำเร็จของผู้อื่น การเปรียบเทียบทำให้คุณเสียเวลาและพลังงาน เช่น A เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มพัฒนาและโฟกัสที่ตัวเองเท่านั้น ข้อ 3 หยุดบอกตัวเองว่าคุณเองนั้นไม่มีคุณสมบัติเพียงพอ คุณเนี่ยยังไม่มีอะไรพร้อมเลย การคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถเพียงพอ คือความเชื่อที่ขัดขวางตัวเองสุดๆ เช่น การปฏิเสธโอกาส เพราะคิดว่าตัวเองก็คงจะทำไม่ได้ จำไว้ว่าทุกอย่างที่คุณต้องการเป็น ต้องการมีนั้น คุณสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เสมอ การยอมรับว่าคุณยังไม่รู้ทุกอย่างจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะมันก็ทำให้คุณใฝ่หาความรู้ไม่ใช่เหรอครับ คนที่เก่งที่สุดนั้นเขาก็เริ่มต้นจากการไม่รู้เช่นเดียวกัน การพยายามลงมือทำและทำให้ตัวเองก้าวหน้าสำคัญกว่าการรอให้ทุกอย่างพร้อมและ perfect ข้อ 4 หยุดพูดว่าคุณไม่มีค่าได้แล้ว คำพูดนี้เองครับทำลายทั้งจิตใจภายในของตัวคุณ และคนรอบข้างด้วยที่เขาได้ยิน เช่น การพูดว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย คุณค่าของคุณนั้นไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณทำได้ณปัจจุบัน แต่ขึ้นอยู่กับคุณพยายามอะไร การพูดแบบนี้มีแต่ทำให้คนรอบข้างเขาเลยเหี่ยใจ และมองข้ามคุณและคิดกับคุณในแง่ลบมากขึ้น การมองหาสิ่งที่คุณทำได้ดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ คนรอบข้างจะมองคุณในแง่ดี เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ข้อ 5 หยุดตำหนิตัวเองได้แล้วในสิ่งที่มันไม่ใช่ความผิดของคุณ การมัวแต่โทษตัวเองในสิ่งที่คุณควบคุมมันไม่ได้ทำให้คุณจมอยู่กับความรู้สึกผิด เช่น การตำหนิตัวเองเมื่อทีมล้มเหลว การตำหนิตัวเองนั้นทำให้คุณพลาดโอกาสในการแก้ไข คุณควรจะแยกแยะสิ่งที่คุณควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ การให้อภัยตัวเองคือการเริ่มต้นใหม่ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียน ข้อ 6 หยุดเชื่อคำพูดลบจากคนอื่น การปล่อยให้คำพูดลบจากคนอื่นนั้นมีผลต่อคุณ มีแต่ทำให้คุณหมดพลังงาน เช่นคำพูดที่ว่าเธอไม่มีวันทำสำเร็จได้หรอก คนอื่นนั้นไม่มีสิทธิ์กำหนดความสำเร็จในชีวิตของคุณ ตัวคุณเท่านั้นคือผู้กำหนดโชคชะตาของคุณนะครับ ความเชื่อมั่นในตัวเองทำให้คุณก้าวข้ามคำพูดลบได้ การตอบโต้ความสำเร็จก็คือ คุณสำเร็จมากกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ถ้าคุณสำเร็จมันก็คือคุณสำเร็จไม่ใช่เขา ข้อ 7 หยุดมองข้ามความสำเร็จเล็กๆของตัวเอง การมองข้ามความสำเร็จเล็กๆของตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรดี เช่น การคิดว่าเป้าหมายเล็กๆไม่สำคัญ ทุกความสำเร็จนั้นคือก้าวที่นำไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ การฉลองความสำเร็จเล็กๆจะช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับคุณ ความก้าวหน้าเล็กๆจะทำให้คุณมั่นใจในระยะยาว การให้เครดิตตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ข้อ 8 หยุดปล่อยให้ความล้มเหลวมากำหนดชีวิตคุณได้แล้ว การมองว่าความล้มเหลวนั้นคือจุดจบทำให้คุณไม่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆในชีวิต เช่น ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียนไม่ใช่ตัวตัดสินชีวิตคุณ การลุกขึ้นมาลองใหม่จะช่วยเพิ่มโอกาสสำเร็จมากขึ้น ดีกว่าการที่คุณถอยหลังลงคลองนะครับ คุณจะเติบโตมากขึ้นเมื่อคุณเรียนรู้จากความผิดพลาด การยอมรับความล้มเหลวคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ข้อ 9 หยุดบอกตัวเองได้แล้วว่าฉันไม่มีทางเลือก การคิดว่าคุณไม่มีทางเลือกทำให้คุณติดอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เช่น การอยู่ในงานที่คุณไม่ชอบ เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก จำไว้เลยว่าทุกคนนั้นก็มีทางเลือกในชีวิตขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการมองหามัน การเปิดใจกับโอกาสใหม่ๆจะช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้วยการเริ่มต้นเล็กๆ ความฉลาดก็คือการสร้างทางเลือกใหม่ให้ตัวเอง ข้อ 10 หยุดเชื่อว่าคุณไม่มีความสามารถพิเศษ การมองว่าตัวเองธรรมดานั้นทำให้คุณมองข้ามสิ่งที่มีคุณค่าในตัวคุณ และมองข้ามสิ่งที่คุณทำได้เป็นอย่างดี เช่น การไม่เห็นคุณค่าของงานอดิเรกของตัวเอง ทุกคนนั้นต่างก็มีจุดแข็ง และก็มีความถนัดในแบบที่ตัวเองเป็น เราก็เพียงแค่ค้นหามัน การฝึกฝนนั้นจะช่วยเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นความพิเศษได้ เปลี่ยนทักษะที่คุณไม่มีเป็นทักษะที่คุณมีได้ การใช้ความสามารถของตัวเองสร้างโอกาสคือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณสำเร็จ ความสำเร็จเริ่มต้นจากการทำสิ่งที่คุณรักและทำได้ดีด้วย ข้อ 11 หยุดคิดว่าคุณไม่มีค่าในสายตาคนอื่น การมองว่าตัวเองไร้ค่านั้นส่งผลมากต่อความสัมพันธ์ เช่น การคิดว่าคุณไม่สำคัญในครอบครัว ความรักและความสำคัญไม่ได้วัดจากการแสดงออกทุกครั้ง คุณควรแสดงออกถึงความสำคัญของตัวเองอย่างมีคุณค่า การพูดคุยจะช่วยสร้างความเข้าใจในความสัมพันธ์ คุณค่าของคุณจะเริ่มต้นจากการมองเห็นตัวเอง ข้อ 12 หยุดมองตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลวได้แล้ว การที่คุณติดป้ายตัวเองว่าล้มเหลวนั้น จะทำให้คุณไม่กล้าก้าวต่อไป เช่น การไม่เริ่มต้นใหม่เพราะว่ากลัวจะผิดหวังเหมือนเดิมอีก การเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่จะทำให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายขึ้น ความล้มเหลวในอดีตไม่ได้กำหนดอนาคตของคุณ ทุกคนนั้นก็ต่างมีสิทธิ์ล้มเหลว แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ทั้งนั้น ขอเพียงแค่มีสติและตัดสินใจให้ดี ความสำเร็จเริ่มต้นจากการที่เรานั้นให้อภัยกับตัวเราเองจำไว้นะครับว่าเราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง จงอย่าปล่อยให้ความคิดลบ ความเชื่อลบๆมาฉุดรั้งชีวิตคุณ จงลุกขึ้นมาใหม่ และมองเห็นตัวเองที่มีพลังมากกว่าเดิม เก่งมากกว่าเดิม และตัดสินใจก้าวไปข้างหน้า เพื่อสร้างชีวิตที่ดีกว่าเดิม อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ